ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีค่ะอ่าลูกค้าเก่านะคะใช้ยาสีฟันมิสวาเดนใช้ไปกี่หลอดแล้วคะ
อ่าสองหลอดค่ะ
ค่ะใช้ไปสองหลอด
ไปแต่ตัวตัวตัวเก่านู้นสองหลอดตัวใหม่นี่ยังไม่ได้ทดลองใช้
อ่าก็คือกล่องสีแดงนะลูกค้าใช้กล่องสีแดงกล่องนี้อยู่
ใช้กล่องนี้ค่ะ สองกล่อง
ใช่ใช้ไปสองกล่องแล้วเป็นไงบ้างก่อนใช้เป็นยังไงบ้างก่อนใช้
ตอนนั้นนั้นเกิดอาการเสียวฟันแล้วก็ปวดที่ที่เหงือก
ค่ะ
แล้วก็จะมาซื้อยาทีแรกจะมาซื้อยาค่ะ แล้วก็ทีนี้อ่าทางร้านแนะนำบอกว่าลองใช้เป็นยาสีฟันนี้ดูก่อนนะคะ
จ้ะ
แล้วก็ไปใช้อยู่ประมาณหลอดหนึ่งหลอดหนึ่งก็เห็นผล แล้วพอหลอดที่สองเนี่ยรู้สึกว่าจากที่เสียวฟันหายไปแล้วก็กลิ่นปากก็ไม่มีด้วยค่ะก็แนะนำให้แฟนใช้
ค่ะ อ่าจ้ะ
เพราะว่าแฟนเป็นคนสูบบุหรี่
อ๋อค่ะ
กลิ่นปากไม่มีค่ะ
อ่าได้ก็
อันนี้ก็ได้มาทดลองกล่องใหม่ที่กล่องใหม่นี้สุอ่าเพิ่งเพิ่งเนี้ยค่ะเพิ่งเพิ่งกล่องแรก
ค่ะ ใช่
เดี๋ยวก็จะจะไปใช้ด้วยค่ะ
จ้ะ ลองดูเนาะเพราะว่ากล่องอ่าใหม่เนี่ยก็คือพัฒนาจากสูตรเดิมนั่นแหละแต่แค่ว่าพัฒนาให้เนื้อมันดูดีขึ้นให้กล่องมาดูสดชื่นขึ้นแค่นั้นเองค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะส
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สลามอะลัยกุม